กรณีที่ผู้ประกาศข่าวค่ะ NBT ติดเชื้อโควิด -19 ทางศบคนะคะก็ได้ออกมาแถลงค่ะว่ามีหลังจากที่มีผู้ประกาศข่าว NBT 2HD ติดเชื้อโควิด -19 ก็พบผู้สัมผัสเสี่ยงในวงกว้างนะคะรวมทั้งนายแพทย์ทวีสินโฆษกศบคด้วยค่ะ โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบค เปิดเผยว่าผู้ประกาศข่าวชายของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ NBT 2HD กรมประชาสัมพันธ์ติดเชื้อโควิด -19 ทำให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงก็คือผู้ประกาศและผู้ร่วมงานก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 รวมทั้งนายแพทย์ทวีสินโฆษกศบคที่ได้ร่วมงานที่ทำเนียบรัฐบาลโดยบ่ายวันนี้รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานจำนวน 2 คันได้เดินทางไปที่ NBT เพื่อตรวจกลุ่มเป้าหมายประมาณ 1,200 คนค่ะ
ของ NBT นะครับก็ติดโควิด -19 นะครับก็ทำให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับก็คือผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศ นะครับซึ่งก็เป็นผู้ที่มาช่วยผมในตอนเช้าที่ทำเนียบ ตรงนี้นะครับต้องไปตรวจ เรื่องของสารคัดหลั่งนะครับเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดนะครับ ผมเองก็เป็นผู้สัมผัสของผู้สัมผัสอีกทีหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับไปตรวจด้วยซึ่งณตอนนี้เนี่ย ทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็ได้เปิดเผยออกมาว่าได้มีการนำ รถ ชีวนิรภัยพระราชทานนะครับไปที่ทาง NBT นะครับจะต้องไปตรวจพนักงานของทาง NBT ทั้งหมดนะครับ